โภชนาการสำหรับสตรีระยะตั้งครรภ์ สตรีตั้งครรภ์มีความต้องการพลังงานและสารอาหารมากกว่าคนปกติ เนื่องจากมีความจำเป็นที่จะนำพลังงานไปสร้างเนื้อเยื่อของร่างกาย การเจริญเติบโตของทารก และบำรุงร่างกายของมารดาสำหรับการตั้งครรภ์ ในช่วงไตรมาสแรกของการตั้งครรภ์จะมีการสร้างอวัยวะต่างๆของทารกในครรภ์ ในระยะตั้งครรภ์มีความต้องการพลังงานเพิ่มมากขึ้นทั้งหมด 68,000 ถึง 80,000 กิโลแคลอรี่ ซึ่งนำไปใช้ในการสร้างทารก รก เนื้อเยื่อของมารดา และเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานของร่างกาย ปริมาณพลังงานของสตรีแต่ละคนขึ้นอยู่กับระดับกิจกรรมที่ทำ ในไตรมาสแรกยังไม่ต้องการพลังงานเพิ่มขึ้น ไตรมาสที่ 2 ควรได้รับพลังงานเพิ่มขึ้น 300 กิโลแคลอรี่ และไตรมาสที่ 3 ควรได้รับพลังงานเพิ่มขึ้น 452 กิโลแคลอรี่ เกณฑ์การเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวจะแตกต่างกันไปตามดัชนีมวลกายก่อนการตั้งครรภ์ ในรายที่มี BMI 18.5 ถึง 24.9 ในไตรมาสแรกควรเพิ่มขึ้น 0.5 ถึง 2 กิโลกรัม ไตรมาส 2 และ 3 ควรเพิ่มขึ้น 0.5 กิโลกรัมต่อสัปดาห์ ในรายที่มี BMI 25 ขึ้นไป ไตรมาสแรกควรเพิ่มขึ้น 0.5 ถึง 2 กิโลกรัม ไตรมาส 2 และ 3 ควรเพิ่มขึ้น 0.25 กิโลกรัมต่อสัปดาห์ คาร์โบไฮเดรต จะให้กากอาหารเนื่องจากเส้นใยอาหารจะดูดซึมน้ำและกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ช่วยป้องกันอาการท้องผูก พบมากในข้าว แป้ง พืชที่มีเส้นใย ไขมัน ร่างกายจะได้รับกรดไขมันจำเป็นที่ร่างกายไม่สามารถสร้างได้ เช่น กรดโอเมก้า 3 ซึ่งช่วยในระบบประสาทและพัฒนาการมองเห็นของทารกในครรภ์ นอกจากนี้ยังส่งผ่านไปยังทารกเพื่อใช้ในช่วงระยะหลังคลอดและระยะให้นมบุตร จะพบมากในปลาแซลมอนและปลาเฮริง โปรตีน มีความจำเป็นในการเผาผลาญพลังงาน การสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของการตั้งครรภ์จะใช้ในการเพิ่มปริมาตรเลือดและสร้างเนื้อเยื่อของสตรีตั้งครรภ์และทารกในครรภ์ วิตามิน แร่ธาตุที่จำเป็นระหว่างการตั้งครรภ์ กรดโฟลิก ช่วยป้องกันภาวะผิดปกติของระบบประสาทตั้งแต่กำเนิดในทารก พบในธัญพืช ผักใบเขียวเข้ม พืชตระกูลส้ม หรืออาหารเสริมในรูปแบบเม็ด ธาตุเหล็ก ช่วยป้องกันภาวะโลหิตจางทั้งในสตรีตั้งครรภ์และทารกในครรภ์ พบในเนื้อสัตว์ทุกชนิด ผักใบเขียว และไข่แดง แคลเซียม มีความสำคัญในการสร้างกระดูก ฟัน รวมถึงมีผลต่อการทำงานของหัวใจ ระบบประสาท และกล้ามเนื้อของทารกในครรภ์ พบในเต้าหู้ นมถั่วเหลือง และผักใบเขียว อาหารที่ควรหลีกเลี่ยง ได้แก่ แอลกอฮอล์ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มหวาน เช่น น้ำอัดลม ทางผู้จัดทำหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆ หรือบุคคลที่เข้ามาศึกษา หากผิดพลาดประการใดทางผู้จัดทำขออภัยไว้ ณ ที่นี้ ขอบคุณที่รับชมค่ะ